มีคำถามเปล่า
มีเจ้าค่ะ
อืม
ถามนอกจากนี้ได้ไหมเจ้าค่ะ
ได้
กราบนมัสการ หลวงแม่เจ้าค่ะก็คิดว่าหลายคนก็คงจะสงสัย ก็คืออยากถามมากมายแต่คงจะไม่มีเวลา เอา
อืม
เอาเรื่องเดียวก่อนนะเจ้าค่ะว่า หลายคนเข้าใจว่าภิกษุณีในเมืองไทยนี่หายไปแล้ว ยังมีอยู่ ใช่ไหมเจ้าค่ะ ทุกคนเข้าใจว่าภิกษุณีในเมืองไทยนี่ไม่มีแล้ว เจ้าค่ะ ขอความเมตตาอธิบายหน่อยเจ้าค่ะ
มีหรือไม่มีก็นั่งอยู่นี่แล้วล่ะ คำว่าภิกษุภิกษุณีเนี่ยออกจากเรือน เกิดขึ้นมีภิกษุภิกษุณีหรือบรรพชิตใน ในรูปตถาคตในรูปพุทธเจ้าเนาะเหมือนกับพุทธเจ้าที่ทรงออกจากเรือนแล้ว ก็ตัดผมโกน หนวดอะไรก็ว่าไป แล้วก็แสวง ซึ่งความ ก็เรียกว่ารู้สึกว่าอยู่เรือนแล้วมีธุลี ธุลีก็ก็คือความบรรดาสิ่งสะดวกสบายบรรดา หลายแบบหลายแนวของ หมู่ญาติผู้คนสมบัติอะไรก็ว่าไปนี่คือธุลีที่มันจะ อันนี้ท่านก็เลยดำริออกจากเรือน แล้วก็แสวงหาซึ่ง สิ่งที่เรียกว่าจะพ้นจากความสับสนความปรวนแปรทางใจ นี่เรียกว่าบรรพชิตสมณะ ออกมาชำระ ความไม่ดีบางคนก็ออกมาด้วยความดำริว่าเราจะออกมาศึกษา เพื่อพ้นจากความ นิสัยไม่ดีของตัวเองก็ได้บางทีก็เป็นอย่างนี้ ก็เลยเกิดการ เข้ามาทีนี้มีพุทธเจ้าปรากฏขึ้นท่านก็บัญญัติให้มีภิกษุภิกษุณีสงฆ์ให้เป็นพื้นที่สำหรับคนลักษณะเนี้ย ที่ออกจากเรือนมาแล้วเพราะว่าโอ้ไม่อยากเกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว เราจะพึงชำระจิตมาฝึกตนนี่ นะก็เลยละหมดเลยก็มาเป็นผู้ขอคือเดินบาท แสวงหาโดยไม่สะสม พอเห็นว่าการสะสมมันเป็นโทษ นี่คือลักษณะของ สมณะสักยบุตรเนาะ ทีนี้ลักษณะของสะสมนี่ต้อง อย่าไปใช้ความคิดเอานะมันจะคิดแบบโลกโลกไม่เหมือนกัน ภาวะที่มันมีหมายถึงว่า เอาเป็นว่าภาวะทางใจละกันนะส่วนวัตถุอย่าไปมองอะ พุทธศาสตร์ในนับหนึ่งที่ตัวเราจำไหมนะทีนี้ความดำริอย่างเงี้ยพอมาเป็นบรรพชิต ก็ เรียกว่าภิกษุภิกษุณีซึ่งเข้ามาในธรรมวินัยนี้ ถ้ามีลักษณะนี้ภิกษุภิกษุณี เมื่อมีคนสมัครใจเข้ามา รักษาธรรมและวินัยของตถาคต อันนี้เรียกว่าภิกษุภิกษุณี ก็เลยบอกว่ามันไม่เคยหมดจากโลกนี้เลย
ที่ว่าหมดไปจากประเทศไทยนานแล้วล่ะเจ้าค่ะที่คนเข้าใจ
ตั้ง หมดก็มีภิกษุก็หมดไปแล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งหมดไปเลย เหลือสามเณรอยู่รูปเดียว เขาก็ต้องไปต่อจากต่างประเทศเข้ามา มันเรื่องธรรมดาของความเกิดดับอินเดียก็หมดไปแล้วช่วงนึง แล้วก็กลับเข้าไปใหม่ แปลว่าพุทธศาสตร์ไม่ตาย มีอยู่ตลอดนี่คือความดีความยั่งยืนการกลับมา แปลว่ามันมีที่อื่นในประเทศอื่นๆไม่เคยหายไป ต่อให้ประเทศนั้นๆที่มีอยู่ต้นทางดับไป ความที่สืบทอดไว้ที่อื่นมาเขาก็กลับไปแทนคุณ ที่นี่ก็เหมือนกันที่ไหนๆในโลกเหมือนกันหมด คือแปลว่าพุทธศาสนายังคงดำรง
มีมีกิจนิมนต์คือพระสงฆ์บ่เจ้าค่ะ
อย่างเนาะ
มีกิจนิมนต์คือพระคุณเจ้าบ่เจ้าค่ะ กิจนิมนต์บ่เจ้าค่ะ
อาตมาเน้นเรื่องแสดงธรรมมีอยู่แต่ว่า ไม่ค่อยได้สนใจกับพิธีการมากนัก เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไปในวัฒนธรรม แต่อริยสัจสี่นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอกันหมด ใครต้องการพ้นทุกข์ ต้องทำอย่างนี้เหมือนกันทุกที่ทั่วโลก ทีนี้ภิกษุณีสงฆ์ถ้าพูดโดย ประวัติศาสตร์ก็ไม่เคยหมดเหมือนเดิม เพราะว่าเราต้องรู้ว่าอันดับหนึ่งแน่ๆเกิดขึ้นตอนมีพุทธเจ้าอยู่ถูกไหม ถึงมีภิกษุภิกษุณีได้ถูกไหมพุทธเจ้าท่านบัญญัติ ถึงขนาดตอน ตรัสรู้ใหม่ๆมีมารมาทูลเชิญว่าให้ปรินิพพานไม่ต้องทำอะไรพระองค์ยังออกตัวว่าต้องมีภิกษุณีสงฆ์ ไม่มีไม่ได้ศาสนายังมันยังไม่หยั่งรากไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องมีทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาจึงเรียกว่า หยั่งรากในธรรม แล้วภิกษุภิกษุณีเหล่านั้นทั้งอุบาสกอุบาสิกาด้วยก็เป็นผู้แก้วกล้าในธรรม ตามสมควรแก่ธรรมใช่เปล่า นี่แหละ ถ้าเราถือบัญญัติข้อนี้นะ ไม่ต้องมานั่งสงสัยว่าหมดหรือไม่หมดมันไม่มีสาระกับสิ่งนั้น แต่ถ้าจะให้ตอบก็ตอบได้เมื่อพุทธเจ้าปรากฏขึ้นทรงบัญญัติมันเกิดขึ้นแล้วภิกษุภิกษุณีสงฆ์น่ะ แล้วทีนี้พระเจ้าอโศกก็ส่งคนไปสมัยต่อมา พระเจ้าอโศกมีลูกทั้งลูกสาวลูกชายได้บวชพระทั้งสองฝ่าย แล้วก็ ทรงนับถือพระพุทธศาสนามาก แล้วก็ทรงเผยแพร่ทรงเรือ ไปตามทวีปต่างๆแล้วก็นำพาพระพุทธศาสนา มีภิกษุและภิกษุณีสงฆ์ไปในที่ต่างๆประเทศจีนประเทศลังกาทิเบตอะไรก็ว่าไป ก็ไป มี สถานที่นั้นๆก็มีภิกษุภิกษุณีสงฆ์ จะถามว่าทำไมแยกแยกเป็นนิกายเขาบอกเถรวาทไม่มีแล้วเขาพูดอย่างนี้ แต่อาตมาบอกว่าพุทธศาสตร์เนี่ยพุทธเจ้ามีธรรมและวินัยอันเดียว การที่คนมาแยกเรียกตัวเองว่าฉันเป็นพวกนี้ คุณเป็นพวกนั้นเนี่ย อันนี้มาทำกันเอง จริงไหม
คิดขึ้นมาเองเจ้าค่ะ
เขาก็คือเขาถือหลักการต่างกันในธรรมวินัยเดียวกัน แต่แปลความต่างกันพอต่างกันก็เลยแบ่งกันเป็นพวก ก็เลยมีพวกเถรวาทมีพวกมหายานมีพวกวัชรยานซึ่งถือตามความเชื่อของตนของตน แต่พุทธเจ้าไม่ได้ทำอย่างนั้นมันเพิ่งมาแตกตอนหลังพุทธเจ้า สิ้น แล้วเท่านั้นพูดภาษาบ้านๆว่าท่านสิ้น พี่น้องก็ เริ่มมองหน้ากันแล้วก็เริ่มชี้หน้าใส่กันบ้างอย่างนี้นะเริ่มแบบเฮ้ยเอ้ยแกก็ทำอันนั้นแหละฉันก็ทำอันนี้ฉันก็ตั้งครอบครัวตั้งบ้านใหม่ของฉันอย่างนี้นะแต่เทียบบ้านๆเนาะ
ค่ะ
พอพุทธเจ้าถ้าพุทธเจ้าอยู่แล้วมีเถรวาทกับมหายานไม่ตีกันตายเหรอ <laughs> ฮะในเถรวาทก็มาแบ่งกันอีกนะ ตอนรับกันมั่งไม่ตอนรับกันมั่งเนี่ยทะเลาะกันแบบนี้ไม่มีพุทธเจ้าไม่ได้ยินดีกับสิ่งเหล่านี้ เราก็อย่าไหลไปตามนั้น เราจะพลอยไปทะเลาะกันด้วย ทั้งที่เราไม่เกี่ยวเลยอะ เรารักพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยเจ้าเราสนใจความพ้นทุกข์อะ เราจะไปนั่งร่วมกลุ่มทะเลาะทำไม ทรงตัวในจิตอันเป็นปิติโอ้ท่านเห็นบรรพชิตที่ไหนเนี่ย สาธุเราเองยังไม่สามารถออกจากเรือนบวชไปอย่างนั้นได้ ท่านทำได้เราโมทนาเอาจิตตั้งในกุศลดีกว่า ไม่ต้องเอาไอ้กิเลสเกะขะเต็มไปด้วยนิวรณ์ห้า นั่นนิวรณ์ทั้งนั้นเลยนะที่คนพากันพูดเนี่ย จริงไหมนี่คุยกันแบบแรกกันเลย มีไม่มีอันถูกผิดดีชั่วล้วนแต่เป็นเครื่องให้สับสนจิตไม่ตั้งมั่นสักอย่างเดียว การจะรู้กันตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและลมทางใจ ตกกระทบและรู้จักปฏิจจสมุปบาทเป็นไปไม่ได้เลย ถ้ามัวทะเลาะกันยุ่งอยู่ยุ่งอยู่แต่นอกรั้ว นอกรั้วพุทธศาสนานะ เพราะฉะนั้นเราเป็น นักปฏิบัติทั้งนั้นเลยอุตส่าห์ลุกขึ้นแต่เช้า เราจะต้องฉลาดในเรื่องกุศลกับอกุศลหรือเรื่องอะไรที่เสพเข้าแล้วนิวรณ์ห้ามันเจริญไม่เอา เพราะนิวรณ์ห้าทำให้ปัญญาเราไม่เกิด แล้วก็ยุ่งอยู่แต่ไอ้ นั่นแหละเหมือนบ้านๆเรือนๆอารมณ์บ้านๆเรือนๆนะ จริงไหมเอาไปเทียบดูนะพระอาจารย์ ไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกว่าความเห็นพวกนี้ผิดหรือถูก แต่เราคุยอย่างนักปฏิบัติธรรมอ่ะ อันนั้นมันให้ลงไปอยู่ในโลกในพงทั้งนั้นเลยไม่เห็นมันแจ้งอะไรแล้วมีแต่สัตว์บุคคลวุ่นวายไปหมดเป็นพวกอีก ยิ่งพอจากเดิมเราเห็นแล้วปลื้มใจ กลายเป็นเห็นแล้วตั้งคำถาม ตายละ อันไหนมันจิตมันแจ่มใสกว่ากัน นึกดูสิการสมทานธรรมนี่ต้องฉลาด ในจิตของตนนะจะไปโทษคนนั้นเขาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นับหนึ่งที่เราเราเรารู้จักคัดเฟ้นธรรม จิตมันถึงจะตั้งสดชื่นแล้วก็รู้จักนามและรูป จำหลักนี้ให้มั่นคง แล้วก็สบายเลยแป๊บเดียว ในสมัยพุทธกาล เดี๋ยวก็องค์นั้นบรรลุธรรมองค์นี้บรรลุธรรมเขาไม่เขาเขาไม่มายุ่งอยู่กับไอ้นอกๆเปลือกๆพวกนี้ เขามาถึงก็คุยเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์แล้ว แล้วก็สาธุกับกุศลธรรมทั้งปวงอย่างนี้นะใช่เปล่า แล้วพุทธบริษัทก็เลยสามัคคีกันเจอกันพี่น้องอ่ะ แล้วเรามีลูกในบ้านอ่ะพี่น้องมองหน้ากันแล้วรักกันเกื้อกูลกัน ช่วยเหลือกันและกัน ให้พ้นภัยเราปลื้มใจใช่ไหม แต่มาถึงพี่จ้องน้องน้องจ้องพี่เอาผิดเอาถูกกันงัดกันเนี่ย เราเป็นพ่อเป็นแม่มีความสุขหรอ แล้วบอกว่านี่คือพุทธศาสนาเฉยเลย คนที่ เนี่ยภาวะนิวรณ์ห้าให้หลงผิดอย่างเงี้ย จนเราได้หลงไปด้วย ถ้าเราไม่ตั้งสติดีๆนะ การเพ่งโทษใส่กันกลายเป็นความถูกต้องเฉยเลยและชวนให้เราไปเป็นร่วม มันทุกข์ มีแต่แจกความทุกข์ให้กันเฉยๆเผากันเองเฉยๆได้เนี่ย ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะใช่เปล่า จำไว้เนี่ยมองให้รอบอย่างเงี้ยทิ้งให้หมดเลยแล้วไม่ว่าใครด้วยโอ้เสียงแบบนี้เสียงที่เราได้ยินอย่างนี้อันนี้มาประกอบด้วยนิวรณ์เราไม่ต้องสนใจ เราไม่ไปต่อปาก แค่นั้นเองเพราะว่า เพราะว่าไอ้ของพวกนี้ถ้าเราไปว่าบรรพชิตที่เขา เกิดเขาฝึกตนจนสำเร็จธรรมหรืออะไรก็ตาม ต่อให้ไม่ฝึกเป็นเราเราถูกว่าอยู่ข้างหลังเราเอาไหมอะ เอาไหมไอ้ความเห็นพวกนี้มันพากันจกแจ๊กจกแจ๊กถูกไหมมันเป็นภาษาจกแจ๊กจกแจ๊กจกแจ๊กถูกว่า มันก็มีวิบากกรรมอีก ไม่ว่าเกิดเป็นใครมีกฎของกรรม กายนี้ไม่ใช่ของเราและไม่ใช่ของเธอทั้งหลายแต่กรรมเก่าคือกายนี้ พึงเห็นด้วยปัญญาเนี่ยรู้จักว่าอาศัยเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครมาบวชแล้วก็ดีอยู่กับเรือนก็ดีกายวาจาต้องอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปด ถ้าไม่ใช่จะมีวิบากเพราะมรรคแปดเป็นเครื่องพ้นกรรม ถ้านอกนั้นคือเป็นกรรม จริงป่ะ เออเราฝึกความรู้สึกตัวเนี่ยเพื่อมาเห็นเนี่ยเพื่อละ เพื่อลดเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้นะแล้ววิธีละก็คือแบบนี้นะจำไว้ว่า เป็นธรรมชาติมีวิสัยในภายในเนี่ยมันผุดปรากฏ พอเราเห็นอย่างนี้เราก็อยู่กับความรู้ตัวทั่วพร้อมไปเรื่อยๆ มันก็แสดงความดับของมันเอง ไม่ต้องโผล่ไปโต้กับ อาการที่เกิดขึ้นจากข้างใน เห็นเป็นอาการธาตุชนิดหนึ่ง ที่เมื่อกระทบ ต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็จะดับไป นี่คือคำว่าสำรวมแบบมันไม่เกือกกลัว เพราะว่าธรรมชาติมีอยู่อย่างนั้นมันเลยไม่ต้องไปผลักไสเลือกนู่นเลือกนี่กับใจอยู่ นี่คือสำรวมในความหมายของพระเจ้า อย่างนี้ตรงนี้มันก็เลยตั้งสบาย เข้ามาเถอะทีนี้ มันจะเป็นปัญหาต่อเมื่อ เมื่อมองเมื่อได้ยินเข้าแล้วเกิดปฏิกิริยา ที่โลภะโทสะโมหะใช่ไหม แต่ถ้ามันไม่มีปฏิกิริยามันมองผ่านเนี่ยไม่ถือว่าเป็นผัสสะ ทีนี้ถ้าผัสสะมันเกิดก็ธรรมชาติของเขามีแปลว่าเขากระทบเกิดขึ้น เป็นแบบไม่ติดข้องก็เป็นเรียกว่าภาวะที่ไม่ยึดถือ เราเรียนรู้ขณะนี้เราไม่ใช่คนยึดถืออยู่ตลอดเวลานะไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย ธรรมชาติที่ไม่ได้เข้าไปอะไรกับมันเนี่ยมันมีอยู่แล้วเนี่ย กับขณะที่เห็นแล้ววิจิตรการตาเช่นความรู้สึก อ่านั่นมันเกิดเป็นวิสัยขึ้นมา ของอร่อยสิ่งสวยงามมีอยู่เป็นธรรมดาโลก สูทั้งหลายจงมองดูโลกนี้อันวิจิตรการตา มันมีอยู่แล้วความวิจิตรของเขาธรรมดาอย่างนั้น เมื่อคนเขลา หมกจมอยู่คือเข้าไปเกือกกลัวกับภาวะที่ มันลอยตัวขึ้น มันลอยตัวขึ้นความรู้สึกวิจิตนั้นลอยตัวขึ้นเรารู้ว่าอ๋อมีอยู่นะ นี่คือจบแล้ว แต่ถ้าไม่รู้มันจะเข้าไปผูกพันเพลินตรงนี้ต่างหากเรา เมื่อละเมื่อเห็นอาการว่าธรรมชาติมีอยู่ มันก็ละความเพลินอยู่ในตัวแล้ว เราอยู่ในกายนี่เดี๋ยวมันก็ดับไปแล้วผ่านไปแล้ว ผัสสะก็ดับไปตัณหาดับ เมื่อความเพลินดับตัณหาดับตัณหาดับความเพลินดับ อุปทานดับ การหมุนอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งมันจะจางคายเป็นลำดับ นี้เราอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างนะแต่ให้ทำตามนี้ แล้วก็จะมีสภาพธรรมที่เมื่อถึงจุดอิ่มตัวของเขา เขาก็จะ ก็เป็นธรรมชาติที่ให้รู้แจ้ง ที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปตามลำดับเป็นของธรรมะไม่ใช่ของเราเราไม่ต้องเอาใจไปยุ่งกับมันแค่เราใส่ใจปัจจุบันธรรมที่กำลังรู้สึกได้อยู่เนี่ย แค่นี้เองรู้สึกตัวเนี่ย แค่นี้เนี่ยคือวิธีการแล้วเวลาระหว่างวันกว่าจะได้นอนหลับ ข้อมูลอะไรที่เราต้องไปเกี่ยวข้องกับคนอันไหนเป็นสาระอันไหนไม่เป็นสาระต้องรู้จัก เว้นซะอันไหนไม่เป็นสาระคืออันไหนที่ฟังแล้วมันวุ่นวายเป็นนิวรณ์เป็น เหมือนบ้านๆเลยไม่ได้ต่างอะไรกับบ้านๆเนี่ยเราก็ละ ไม่ใช่ไปว่าเขานะ ให้เราว่าโอ้เรามันรกอยู่แล้วเราเอาอันนี้เพิ่มก็ไม่มีประโยชน์เดี๋ยวมันจะยิ่งรกไปใหญ่ เราไปเดินจงกรมดีกว่าอย่างนี้นะความหมายนะ เข้าใจเนาะ ต้องรู้จักรักษาตนอยู่ในธรรมแบบนี้นะ แล้วก็โอ้ยงาม นะ บ้านไหนที่เขาสามัคคีกันอย่างนี้แล้วก็คอยชำระจิตไอ้ไอ้ที่จะมาทิ่มแทงกันโกรธเคืองกันเอาเป็นเรื่องเป็นราวใส่กันมันไม่มีหรอกถ้ามีมันถูกเห็น ถ้ายังใส่ใจอยู่มันถูกเห็นมันก็จะดับ ใช่ป่ะเพราะใจมันต้องการละอยู่แล้ว วิธีละทำให้ถูกเท่านั้นอาจจะได้ไม่สับสนแบบนี้ตลอดปีไม่สำเร็จสักที ไม่ต้องแย่งพื้นที่กับมันแค่รู้อ๋อมันมีอย่างนี้นะ เราก็รู้สึกตัวในกายต่อก็จะดับให้เห็นเองตัวมันเองดับเอง มันมีเวลาระยะของมันแล้วเดี๋ยวก็จะหายไป เหมือนกับที่เมื่อเช้าตื่นมาแต่ละขณะเนี่ยอารมณ์ตอนนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งตอนที่อาตมาเริ่มมานั่งก็อารมณ์หนึ่งอะ ไม่มีสาระเห็นไหมมันไม่มีอะไรเลยมันเกิดแล้วก็ดับหายไปเกิดแล้วดับหายไป ระหว่างวันก็ประคองตนอย่างนี้ แล้วก็มีการฟังธรรมในลักษณะที่ให้รู้แจ้งอย่างนี้ โอ้ยแป๊บเดียว เขาไปบำเพ็ญเพียรทำวิธีนี้นะรู้สึกตัวก็ใช้ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในกายเป็นปัจจุบัน แค่นี้รู้ว่าอ๋อมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นในนามและรูปนะ เดินไปเดินมาเนี่ยรู้สึกตัว ชีวิตประจำวันแล้วก็ แค่นี้เองไม่มี เธอไม่ติดข้องอะไรอะไรในกายและใจนี้แค่นี้มันจบแค่ตรงนั้น ไม่ได้มีอะไรเกินกว่านี้ ยึดมั่นรู้ว่ายึดมั่น
บอกถึงความรู้สึกสงบและพอใจในชีวิต
<laughs> สงบและพอใจในชีวิตเออ อันนั้นก็เป็นสูตรหนึ่งที่ถูกต้อง ถ้าเรารู้สึกไม่พอสักที มันก็จะร้อนอยู่เรื่อย นิพพานแปลว่าสิ้นสุดความร้อนใจและความคับแค้นใจ ความลังเลความสงสิ้นสุดความ ย่อๆก็คือร้อนใจและคับแค้น อารมณ์สุขถ้าผูกพันเข้าไปมันสลายก็รู้สึกว่าอยากหาอีกที่ไหนจะสงบอย่างนี้นะมันไม่จบแต่เห็นอาการว่าร้อนขึ้นนี่ว่า แล้วมันก็ว่างไปตอนไหน เราจะรู้ว่าอ้าวของพวกนี้แค่ลอยตัวขึ้นมา เขาเรียกว่าจรมา ไม่เป็นไรในตัวเราเลยไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเราเลย เรารู้ตัวอย่างนี้มันก็มันก็จะเป็นของที่ธรรมชาติ สิ่งจรมาเท่านั้น มันก็เลยว่างจากความเข้าไป ผูกพันอารมณ์นั้นก็ไม่ต้องโหยหาไม่ต้องร้อนใจเพราะความ ถูกสิ่งจรนั้นมากล่อม ให้เห็นเป็นแค่สิ่งจรมา แล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่ละอารมณ์เนี่ยมันจรมาแล้วก็หายไป ความคิดเหล่านั้นก็เหมือนกันหาที่สงบ จรมาแล้วก็หายไป ไม่มีอะไรในนั้น สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นประดุจสิ่งว่างเปล่า หาแก่นสารไม่ได้ มันเหมือนเป็นต้นนะตัวมีอีกพระสูตรหนึ่งพูดถึงต้นกล้วยเลยนะ พูดว่าคนมีกำลังเนาะถือด้ามพร้าไปอย่างดีต้องการ หาไม้แก่น นะเอามาทำเสาเรือนนะ แล้วก็เดินเข้าไปในป่าไปเห็นต้นกล้วยใหญ่มหึมาเลย โอ้ยต้นนี้ต้องมีแก่นแน่เลยไหม จัดการเลยโค่นอย่างดีต้ม แกะเปลือกแกะกระพี้แกะแกะไปแกะมา เจออะไร เจอสิ่งว่างเปล่าใช่ไหม ฉีกไปฉีกมาไม่มีแก่นในนั้นเลย ความคิด ที่ลอยตัวขึ้นต่างๆเหมือนเป็นจริงเป็นจัง แต่ถูกเพ่งพินิจแล้ว ก็ว่างเปล่า หาแก่นสารไม่ได้ จะหาแก่นได้ที่ไหน ให้รู้สึกตัวตามเป็นจริงอย่างนี้ นี่ภาวะที่ติดข้องรู้ว่ามีอยู่ว่าอ๋อมันลอยตัวขึ้น พอมันไม่ติดข้องก็รู้สึกได้ว่าเออภาวะอันนี้เรียกว่าไม่ติดข้อง เป็นธาตุธรรมแต่ละชนิดทั้งนั้นเลยนะ เราไม่ต้องเป็นอะไร เป็นแค่สภาพธาตุธรรมปรากฏเฉยๆแต่ละขณะเท่านั้นเอง ก็รอกาละเฉยๆ สิ้นสุด ความต้องร้อนใจและขับแค้น เพราะไม่ต้องแย่งพื้นที่อะไรทั้งนั้น ให้แค่รู้ตรัสรู้ พุทธเจ้าตรัสรู้ธาตุธรรมที่อาศัยเหตุปัจจัยปรากฏแล้วก็ดับไปแค่นี้เอง ปฏิจจสมุปบาท กายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและไม่ใช่ของบุคคลเหล่าอื่น กรรมเก่านี้คือกายเนี้ย มาจากกรรมเก่า เธอพึงรู้ว่าอาศัยเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เหตุปัจจัยทำให้รู้สึกได้ เหตุปัจจัยทำให้ ความรู้สึกปรากฏขึ้น เหตุปัจจัยทำให้รู้สึกต่ออารมณ์ได้ นี่ เธอพึง รู้อย่างนี้ว่าเพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมี เพราะความดับแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับแค่นี้เอง ไม่มีอะไร จำไว้นะนี่ คอยใส่ใจรู้สึกตัวอยู่กับธรรมเครื่องตื่นนี้เสมอแบบภายใน วิธีสำรวม ก็คือไม่เข้าไปเกือกกลัวภาวะที่มันธรรมดาลอยตัวขึ้น ไม่ผลักไสแล้วก็ไม่ได้ต้องกอดรัดอะไรรู้ว่ามีอาการอยู่ แล้วเขาก็ดับไปก็รู้ว่าดับไปแค่นี้เอง ตื่นตัวอย่างนี้ ใส่ใจอย่างนี้เรียกว่ารู้ด้วยปัญญา มีคำถามมาตกลงว่าท่านที่เล่าเนี่ยก็คือมีพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วนะ พุทธเจ้า ได้ปฏิสถานภิกษุภิกษุณีสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาเกิดขึ้นแล้วแล้วแต่ละประเทศก็กระจายออกไปจากเดิมมีแค่ที่อินเดียใช่ไหมจากประวัติเนาะ ก็จนมามีเราพวกเรานั่งอยู่นี่ทุกวันนี้ดูสิ แล้วมันจะหมดยังไง บอกว่ามันจะหมดมันหมดไม่ได้หรอกมันไม่มีทางจะหมดเพียงแต่เขาไปเล่นถ้าเขาแยกว่า เอ่อเมืองไทยพวกนึงเมืองลาวพวกนึงอย่างนี้มันก็เป็นอีกอย่างใช่ไหมโอ้ยสหรัฐพวกนึงมันก็กลายเป็นว่าเออพวกสหรัฐหมดแล้ว หรือพวกไทยหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่อุปทานไปหมดเลยใช่ป่ะแต่ความจริงมันมีอยู่ทั้งนั้นแหละใช่ป่ะคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศก็มีแล้วก็อาจจะกลับมาสมมติมันเกิดกี่กี่ยุคอะไรก็ตามนะคนไทยต่างประเทศยังคงนับถือพุทธกลับมาก็มีใหม่อยู่ดีมันก็คือยังมีอยู่อยู่คือเก่าถูกไหม ไม่ว่าประเทศไหนนี่ยกตัวอย่างเฉยๆได้ใช่ป่ะ ภิกษุภิกษุณีไม่เคยหมด อุบาสกอุบาสิกาไม่หมดตั้งแต่พุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกแล้ว ทรงประดิษฐานสิ่งใดแล้วไม่มีใครจะไปลบล้างได้ ยกเว้นตีกันเองพุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว ถ้าภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาไม่นับถือไม่เคารพ ไม่ต้อนรับซึ่งกันและกัน พระสัทธรรมจะเสื่อมลดเลอะเลือน นี่ อยู่ในพระสูตร ปัน หมวดห้า เขียนไว้แล้ว กิมพิละสูตร พระมหากิมพิละถาม ว่าเหตุปัจจัยแห่งพระศาสนา เจริญกับเสื่อมคืออะไรก็ทรงตรัส ว่า เนี่ย ทรงตรัสว่าถ้าภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ไม่เคารพในพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยเจ้าทั้งหลาย ในหมู่สงฆ์ทั้งปวง หมู่สงฆ์ก็คือมีทั้งภิกษุภิกษุณีสงฆ์ถ้าไม่เคารพไม่นับถือ ไม่เคารพนับถือในธรรมในวินัย แล้วข้อสุดท้ายทรงตรัสว่าไม่เคารพนับถือกันและกันเอง พระสัทธรรมจะเลอะเลือนและดับสูญไปก็ธรรมดาคนจะพูดกันแต่เรื่องเปลือกนอก สู้กันเพ่งโทษใส่กันธรรมะพุทธเจ้าละเอียดขนาดนี้มาสำรวมขนาดนี้ แล้วเรามัวคุยเรื่องพวกนั้นเราไปไหนอ่ะ พระธรรมก็เสื่อมเลอะเลือนเป็นอย่างอื่นอยู่แล้วใช่เปล่า เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้ก็มี ใช่เปล่าเพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธเราจะไม่เป็นคนหลงไปทางนั้น เนาะเนี่ยคุยจนเพลินไม่รู้นอกเวลาหรือยัง <laughs> ให้คุยถึงเมื่อไหร่ เออ ต้องขออภัยไม่รู้ว่าช่วงเวลาแค่ไหนถึงจะนะแล้วมีคำถามอีกก็นะได้อีกเปล่าหรือหมดแล้ว อืม เอ้เข้าใจแล้วนะไม่ต้องคุยเรื่องอิหลกเกกขักข้างนอกแต่ถ้าใครถามก็บอกว่าพุทธเจ้าบัญญัติแล้วไม่มีใครไปลบล้างหรอกพุทธบริษัทยังครบสี่และที่ที่เขาสามัคคีกันก็มีอยู่แล้วก็รุ่งเรืองมากมีอยู่และเราคือหนึ่งในนั้นที่จะเคารพในธรรมที่พุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้ว เข้าใจใช่ไหมเราจะไม่ไปมีวาจาลบเลือนสิ่งที่ท่านให้ไว้ จะสรรเสริญเคารพในธรรมพุทธเจ้าเหล่านั้นที่ทรงบัญญัติ อย่างนี้ รับรองเลย เสริมกำลังแห่งความสัมมาวาจา นะสาธุ
กราบนมัส